ฝึกปฏิบัติตอน 3 เมื่อรู้อารมณ์ปัจจุบันได้แล้ว ย่อมสามารถรู้อนาคต เราต้องฝึกรู้ในปัจจุบัน ดูอารมณ์ในปัจจุบัน ฝึกดูจิตกับอารมณ์ปัจจุบัน เพราะว่าภพมันก็ต้องต่อภพ ถ้าเราทำดี ดีมันย่อมต่อดี ในขณะนี้ในปัจจุบันนี้เราดีหรือยัง ดีถึงที่สุดหรือยัง หากว่าเวทนามันมีมาก ให้ถือเสียว่าเป็นการใช้กรรม หรือหนี้กรรมที่เราทำมา ดีกว่าไปถูกทรมาน ถูกผ่า ดังนั้นให้มีขันติธรรมถึงที่สุด มันไม่ตายหรอก พอเราจะยอมตายมันก็ไม่ตาย แต่พอเราไม่กลัวตายมันถึงจะตาย จงเหนือความตาย เอาใจนั้นเป็นที่ตั้ง แล้วจิตจะบอกว่าเราไปได้ไหม จิตเราไปไกลแค่ไหน สิ่งที่ผ่านมาที่เราค้นหาเราเจอหรือยัง มาถูกทางหรือไม่ ถ้าถูกแล้วจิตมันจะบอกทันที มันจะเกิดปิติ สุขทันที เพราะถ้าไม่ใช่สุขที่แท้จริงแล้ว มันเรียกว่าไม่ใช่ของจริง เกิดจากการปรุงแต่งทั้งนั้น เราก็มีกำลังใจที่จะเดินต่อไปถึงที่หมาย โดยไม่ลังเลสงสัย เมื่อเราไม่ลังเลสงสัย เราก็จะมีกำลังเดิน เดินอย่างเดียว ยอมไปถึงจุดหมายปลายทางได้โดยไว ถ้าใครนั่งแล้วไม่ไหว ทนต่อสังขารไม่ไหว ก็ให้กำหนดรู้ออกไปเดิน ให้มันคลายความทุกข์ก็ดี เมื่อจิตมันดีระงับดีแล้ว ก็ให้มานั่งใหม่ แต่ต้องถามจิตตัวเอง ถามใจตัวเองว่าเราทนหรือยัง ที่สุดใจเราแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่สุดต้องฝืนมันไป แต่ถ้าสุดแล้ว ไปฝืนเรียกว่าทรมานสังขารฝืนใจตัวเอง เขาเรียกเป็นการฝืนธรรมโดยไม่เกิดประโยชน์ แต่ถ้ายังไม่ถึงอย่าไปสรุป เอาว่ามันถึงแล้ว อย่าไปอุปทาน เราต้องให้โอกาสตัวเองเสียก่อน เมื่อเราจิตนิ่งมีกำลังดีแล้ว จิตตื่นดีแล้ว สำรวมจิตตั้งมั่นไว้ ประคองจิตให้นิ่ง อุปมาเหมือนว่าน้ำที่มันนิ่งนั้น เมื่อมันสงบนิ่งมันก็ย่อมใสตกตะกอน ย่อมมองเห็นใต้ล่างได้อย่างชัดเจนนั่นแหละ ในขณะนั้นตัวปัญญาที่เกิดย่อมเป็นแบบนั้น เราย่อมพิจารณาตามความเป็นจริงที่เราเห็นได้ จะได้ไม่มีอะไรมาหลอกลวงเรา เพราะเราเห็นด้วยจิตของเราเอง เห็นด้วยความชอบธรรม ด้วยความเพียรของเรา เห็นในกายแห่งตน เห็นทุกข์ เห็นเวทนา เห็นสัญญาแห่งธรรมชาติ คือเป็นดิน เป็นอากาศ เป็นน้ำ เป็นลม กลับสู่สภาวะตามแบบของเขา ไปสู่จุดแห่งความว่างเปล่า ไม่มีอะไรแห่งความอนัตตา ทุกอย่างเป็นทุกข์ ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างไม่มีตัวตน เมื่อจิตสู่สภาวะความว่างแล้ว เห็นทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นอนิจจังแล้ว ก็เรียกว่าจิตนั้นเห็นกฎไตรลักษณ์ จะทำให้จิตนั้นตั้งมั่นยิ่งขึ้น ไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใด แม้ในกายก็ดี เวทนาก็ดี ทำให้จิตเรานั้นเบิกบาน ปิติ สุข มันก็บังเกิด เราก็อาศัยสุขนี้ ปิตินี้ เจริญความเพียรให้มันถึงตามที่เราปรารถนา
การจะเจริญถึงหัวใจของกรรมฐาน เข้าถึงความเพียร เราต้องกำหนดรูปของเราให้เห็น ว่าเรานั่งปัจจุบันก็รู้ แล้วกำหนดกายของเราออกมานอนอยู่ภายหน้าของเรา เมื่อถึงเวลาไม่มีลมหายใจไปแล้ว กายนี้ดุจดังท่อนฟืน ท่อนไม้ย่อมไม่มีค่าอันใด แต่ยังเป็นประโยชน์ให้เรานำมาพิจารณา ว่าเมื่อเราไม่มีลมหายใจเข้าออกนี้ ผ่านไป 2-3 วัน เกิดความเน่าอืด ผ่านไปอีก2 สัปดาห์ เกิดมีกลิ่นเหม็นออกมา ผ่านไปอีก2 สัปดาห์ เกิดน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมา มีแต่ของปฏิกูลเน่าเปื่อยทั้งนั้น ที่เนื้อหนังมันไปห่อหุ้มไว้ แสดงว่าภายใต้เนื้อหนังมังสานี่ มันห่อหุ้มสิ่งสกปรกไว้ เรียกว่าการปกปิดอวิชชานั่นเอง เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้ เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ จิตเรานั้นย่อมสละสลดสังเวช เราจะเข้าถึงกรรมฐาน เราก็จะเข้าใจในสิ่งนั้นว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดจากรูป เราไปยึดมั่นถือมั่น ยินดี พอใจ ว่าสวย ว่างาม เกิดอุปทาน ไปยึดมั่นผูกรั้งเหนี่ยวจิตใจตามภพตามชาติไป